Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen and Blitzen and all his reindeer pulling on the rein.
อ้าวครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ZodeMacom TV ครับ ก็จะมา cast เรื่อง อะไรวะ อ๋อ เหรียญใน PB ครับ มาเข้าเรื่องดีกว่า เข้าเซิร์ฟครับ เซิร์ฟอะไรก็ได้ เข้ามาเถอะ
ไม่ได้ พ่อกับแม่ก็ไล่ออกจาก
อะไรวะ ไม่รู้อะไปกัน
เลือกขาย
เข้าไปในฉันนะครับ
เพราะเหตุ
อายา นี่
ว่า
มีเพื่อนๆถามมาเยอะครับ ว่า เฮ้ย เหรียญพวกนี้เนี่ย ได้มาจากไหนกัน ง่ายๆครับภารกิจเลย แบบฝึกหัดนี่ อันนี้หมดนี่เลย จะได้เหรียญตาครับ เหรียญตาตรงนี้ ส่วนภารกิจที่ซื้อมา 5,000
ก็ยา
หมดแค่ตัว P ถึงตัว A นะครับ จะ
มากมาย
ได้เหรียญยศ
แล้วตายเพราะเขานั้นเป็น
นี่เหรียญยศ ส่วน
แพ้
N กับ K นี่จะได้เหรียญกล้าหาญ
พี่เอามาไม่อันตรายเลือกตาม
แล้ว มีถามอีก เหรียญกล้าหาญ monster ได้ยังไง
เองแน่
คือเหรียญกล้าหาญ monster คือทำตั้งแต่ตัว P หมดถึงตัว K ก็จะได้มาครับ
เอากี่อัน
มาแล้วก็พูดถึงเรื่องฉายากันต่อเลย
ขอร้องให้มาเลือกเดิน
สมมุติว่าผมอยากได้คิดเอ็ดวินครับ นี่ตรงนี้ ต้องทำอันนี้ ผมก็เริ่มเลยตั้งแต่นี้ นี่ อันนี้ อันนี้ ปึ๊บ อันนี้ แล้วก็มาถึงตรงนี้จึบจึบจึบ แล้วพอผมจะถึงนี้ละ มีทุกอย่างครบละ
ไม่เป็นไร
ขอให้โชว์ชั้นหนึ่งละ
จะลดราคา
แล้วบอกเฮ้ยทำไมมันรับไม่ได้ครับ อ๋อ นี่ ปัญหาชาวล็อก คือเนี่ย ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ เนี่ย มันจะมีเส้นตรงนี้อยู่ เนี่ย ขั้นกันหมด ยกเว้นลูกซอง จะดีไป คือว่าที่เขาบอกคือต้องทำอันนี้ด้วย เพราะมันเชื่อมโยงกันอยู่ ถึงจะอันนี้ได้ แค่นี้แหละ พอสมมุติว่าผมอยากจะได้ฉายาอันนี้ นี่ อันนี้เลย สัตว์ป่าคุ้มข้าง นี่ อันนี้ ผมก็ทำครบแล้ว วันนี้บอก เฮ้ย ต้องทำอันนี้ด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องนะครับ นี่
นี่คือฟอยดูดมา
ถ้าจะทำอันนี้ก็มีสิทธิ์ซื้อ ARK A3 กับ AK Sub Mark อันนี้ก็ได้รับหมวกเบเล่
แต่จากนั้น
เดี๋ยวดูครับ มันไม่ได้เชื่อมต่อกันนี่
มี
แยกมาเลย
นายบอก
แต่ที่สำคัญคือคุณเนี่ยต้องทำไอ้สองตัวกันเนี่ย ที่มันเชื่อมต่อกันอะ ให้มันได้ครับ
มองเลี้ยวไปก็เจอตำรวจ
แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากมายถึงขนาดที่ต้องอะไรมากมายนะ
โปรดเถอะ
ก็จบแล้วครับ
นี้โปรดปล่อยตัวผมไปเพราะผมทำอะไรก็แค่ขายยา
หมวดครับดูสิครับ